ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ภูมิใจ นำเสนอ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมแบงค์เหรียญโบราณทุกคนทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องของปอปาอืมวันนี้เรามาเปิดกล่องกันสักกล่องเนาะดูซิว่า กล่องนี้มีเหรียญอะไรที่ทางช่องเรารับซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน รู้สึกว่ากล่องนี้จะมาเคยมาแล้วใช่ไหมจากสกลนครเนี่ยอำเภอวานอน ใช่วานอนนิวาสไหมน่าจะใช่วานอนนิวาสนะนู้นเลยฮะวานอนนิวาสก็แถวๆนั้นเลยคำตะกร้า <laughs> อากาศอำนวยน่าจะอยู่โซนเดียวกันฮะเมื่อก่อนปอปาเคยไปอยู่ฮะเนาะปอปาเคยไปทำปลาทูขายฮะ <laughs> ไปทำปลาทูนึ่งขายอยู่ที่อำเภออากาศอำนวย
ทำหลายอาชีพ
นี่คือประวัติ เดี๋ยวว่างๆปอปาจะเล่าประวัติปอปาให้ฟังฮะแล้วปอปาไปทำ YouTube แล้วปอปาไม่ได้ซีเรียสท่านผู้ชมฮะ อยู่ๆฮะเป็นนักชอบสะสมเหรียญแล้วก็ก็เลยมีความคิดว่าขณะนั้นขายปาท่องโก๋อยู่ใช่ไหม เออขายปาท่องโก๋อยู่ ก็เลยอ่าอยากอยากทำ YouTube ดูช่องช่องหลักๆของเมืองไทยแล้วนะเขาเอ๊ะเขานำเสนอเหรียญอะไรบ่อยๆครับปอปาก็เลยแบบ เออเกิดความอยากทำ YouTube ขึ้นมาบ้าง ก็เลยมาเป็นวันนี้ท่านผู้ชมประวัติปอปาที่ทำงานหลายอย่างมาก อันนี้เป็นใบอันนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะใบอะไร
อ่ะโอเค ไม่ต้องดูนะใบนั้นเนาะ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือกล่องเหรียญที่เราได้รับจาก จังหวัดสกลนคร คุณอะไรเอ่ยนะเนี่ย
สัญญา
ชื่อคุณสัญญาเหรออ่ะโอเคเนาะ ของคุณสัญญาเอาง่ายมาจากสกลนครเนาะอ่าก็เขาก็แจ้งมาเลยนะขอส่งเล่นๆได้ไหมได้ไหมอ่ามีเหรียญประมาณเนี้ยอะไรได้ฮะได้นะขอให้เป็นเหรียญที่ช่องเรารับซื้อนะจะส่งมากส่งน้อย ถ้าคุณ เอฟ ซี คุ้มค่าส่งก็ส่งมาปอปาไม่ว่าอะไรนะฮะนะปอปามีเวลาปอปาจะมาเปิดทำกล่องให้อ่ะเปิดทำคลิปให้เปิดกล่องทำคลิปให้เนี่ยนะ โอเคฮะอันนี้
เป็น
กรมศิลปากร
ใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะ สิบบาทสองสี่ที่ลึกกรมศิลปากรอันนี้ เอฟ ซี ส่งมานะฮะอ่ะใครมีแบบเนี้ยห้าเหรียญสิบเหรียญก็ส่งมาได้หนึ่งเหรียญสองเหรียญถ้าคุณแบบนี้อ่ะคุณก็ส่งมาอ่ะหนึ่งเหรียญแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะแล้วก็จะเป็นราชบัณฑิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยอ่ะก็ยังพอมีการเล่นหาอยู่ในกลุ่มช่องของปอปาเล็กๆอยู่ท่านผู้ชมฮะปอปาส่งต่อได้ อ่ะปอปาก็รับต่อจาก เอฟ ซี มาได้อันนี้ก็เป็นอะไรนี่อันนี้ของพระพี่นางเธอหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเนาะจำไม่ได้ส่วนของพระพี่นางกับอันนั้นอ่ะพระคินีอะไรนะอืมใช่ไหมเนี่ยสวยมากท่านผู้ชมส่วนตัวที่ปอปาชอบมากเลยนะเนี่ยทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะปอปาชอบรูปลักษณ์รูปทรงรูปแบบเขาอ่ะเนี่ยอย่างนี้ส่งได้ท่านผู้ชมอ่ะเห็นไหมปอปาจะวางไว้ด้านนอกก่อนปอปาหยิบอย่างนี้เลยเนาะแล้วนี่อะไรเออเพียงอ่าเห็นไหมท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะ
เป็นเป็น เป็นเพชรชลัด
อ่าสิบบาทสองสีธนาคารครุฑไทยแห่งแรกก็คือธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนฮะ นู่นแหละตั้งมาตั้งแต่ยุคโน้นเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวว่างๆประวัติมาเล่าเล่นกันสู่กันฟังเนาะอ่ะใครที่มีนะฮะสิบบาทครุฑนะสิบบาทครุฑอ่ะโอเคฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกระแสโด่งดังมากณปัจจุบันวันนี้อ่ะนี่คือห้าสี่ห้าเหรียญที่ระลึกท่านผู้ชมว่ามีอีกไหมนี่
เป็น
อ่าเห็นไหมนี่ก็ใช่เนี่ยนะ เอออันนี้ได้มาสองเหรียญกรมศิลปากรนะ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะ ใครที่ปะปาวางไว้ดูไม่ทันแล้วก็ให้รีกลับไปดูอีกรอบนะนะก็ฟังปะปาบรรยายไปด้วยอ่าเดี๋ยวดูซ
อันนี้อันนี้อีกเหรียญหินึ่งนะคะพระพี่นาง
อ่าเห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ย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 เออสกลนครเราเนี่ยมีเหรียญดีๆอยู่นะเนี่ย ว่างๆผ่านไปเดี๋ยวจะพาแอดมินไปแวะหาโอเคนะฮะอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ โอเคนะอ่ะห้าหกเหรียญเห็นไหมฮะเนี่ยเนาะอันนี้ อันนี้ยังไม่ถึงกึ่นใช่ไหม
เป็นค่ะเป็นย่อย
อ่าอันนี้ปีอะไรเออปีห้าสามหรออ่ะสิบบาทสองสีอันนี้เป็นหมุนเวียนฮะอันนี้ก็สองสีแต่ก็เป็นที่ระลึกท่านผู้ชมฮะเรียกสิบบาทสองสีแต่เป็นเหรียญที่ระลึกหกสิบเอ็ดวาระทั้งหมดทั้งมวลอันนี้เป็นสิบบาทสองสีหมุนเวียนฮะเป็นตัวติดผลิตน้อยหายาก นะตามลำดับไล่ลงมาอันนี้ก็ล้านกว่าเหรียญมากกว่าปาจำไม่ผิดเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมอันนี้ก็ส่งได้นะฮะเนาะอันนี้ก็เป็น เสด็จนิวัฒน์พระนครได้มากี่เหรียญเนี่ย
สามค่ะ
โอ้โห ได้มาสามเหรียญฮะ ราคาอาจจะมีย่อมมียาวมีต่ำลงบ้างเล็กน้อยในในขณะนี้ท่านผู้ชมเนาะก็ทำใจกันเอานิดนึงอ่านี่ก็สามรอบเนี่ยอยู่ในวาระเดียวกันนะเนี่ยสามรอบอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยใครมีแบบนี้อันนี้เป็นเหรียญเด็ดๆนะท่านผู้ชมอะเหรียญเด็ดของเหรียญหนึ่งบาท
ค่ะสามรอบ เหรียญรอบเหรียญหนึ่ง
ที่ระลึกนะฮะปะป่าใช้คำว่าเหรียญเด็ดอยู่อยู่ในนะอยู่ในชุดของเขาโอเคเนาะเขาเป็นเหรียญเด็ดเหรียญตัวต้นแบบที่มีราคากว่าใครเพื่อนในประมาณนั้นในในในชุดของเขาสิบหกวาระอ่ะ แล้วเนี่ยท่านผู้ชมฮะใครสำหรับใครที่มีเหรียญสิบอ่าเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแบบเนี้ยนะ เนี่ย ปะปายังอยากได้อยู่นะก็ยังอยากได้อยู่เรื่อยๆแหละนะสำหรับเหรียญที่ปะปารับซื้อแล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นหลักๆอยู่ใครที่มีนะฮะอ่ะก็สามารถติดต่อส่งขายได้เนาะ ที่จริงก็ที่จริงไปหาจับมาได้ท่านผู้ชมว่าใครใครเล่นเหรียญอยู่เนี่ยนะอย่างเดือนนี้อยู่อยู่ในโปรโมชั่นอยู่ไม่รู้หมดแล้ว จำไม่ได้เนาะ
อ่า เป็นอะไร
อืมหนึ่งบาทครุฑไง
อ่าหมดแล้วค่ะหมดโปรโมชั่นแล้ว
อืมหมดแล้วเนาะเออคอยติดตามช่องของปอปานะช่องปอปานี่มีการโปรโมชั่นนะฮะช่วงที่นักสะสมสั่งเข้ามาเยอะๆเนี่ยปอปาจะโปรโมชั่นออกให้อย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างที่ผ่านมานะเหรียญเนี่ยรับซื้อปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็รับซื้อยี่สิบบาทใช่ไหมปอปาโปรโมชั่นขึ้นมาปอปาก็ให้ยี่สิบสองบาทนะแต่ตอนนี้โปรโมชั่นหมดไปแล้วแหละจะโปรโมชั่นใหม่ไหมเดี๋ยวปอปาจะบอกไปอีกเนาะจะทำคลิปออกไปนะเนี่ยใครที่มีนะฮะ ช่วงปอปาโปรโมชั่นเนี่ยไปจับเหรียญที่ราคา แล้วก็มาต่อให้ช่องของปอปาโอเคเนาะเนี่ยใครมีนะฮะอ่าส่งได้นะส่งได้ แล้วนี่เป็นเหรียญ อ่ะ ห้าบาทขนาดใหญ่ฮะเป็นห้าบาทคุดตรงหรือว่าห้าบาทคุดผ่า ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนาะผลิตออกมาสี่ สี่ สี่โค้ดหรือเปล่าปาจำไม่ผิดยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ห้าโค้ดท่านผู้ชมนะเนี่ย เดี๋ยวจะบอกที่ว่าโค้ดที่แพงที่สุดแล้วปาปาจะนำมาเล่นกันดีกว่าเนาะจะได้มีราคาซื้อขายแบบสูงๆขึ้นนะจะได้ไปลุ้นกันมีอยู่โค้ดหนึ่งสองโค้ดที่ราคาสามโค้ดเลยท่านผู้ชมที่ราคาสูงเดี๋ยวปาปาทำคลิปก่อนเนาะสูงกว่าที่จะรับซื้อกัน สามสิบสี่สิบ บาทเลยนะ ที่ปกติธรรมดาเนี่ยทั่วไปกับช่องปาปาก็รับซื้อสี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ นะโอเคนะฮะเดี๋ยวปาปาจะซื้อราคาสูงกว่าต้องดูที่โค้ดด้วยใครมีคอยลุ้นเลยเนาะปาปาไม่อยากให้วงการเราเงียบท่านผู้ชมฮะอ่ะสำหรับเหรียญนี้ฮะถึงแม้ว่าจะมีปลอมเยอะแต่ทุกวันเนี่ย เอฟ ซี ช่องปาปาค่อนข้างจะ ชินชำนาญกับการดูในช่องของปาปา ถือว่าเก่งฮะนะ รู้สึกว่าจะมีแต่เหรียญอ่าที่เข้ามาเนี่ยก็เหรียญที่ใช้ได้ถึงจะไม่มากนักท่านผู้ชมฮะอ่ะ อ่ะอันนี้เป็นคุดของแท้นะฮะถ้าหากเจ้าของเหรียญเดิมเจ้าของเนี่ยนะกล่องเนี่ยดูอยู่หากมีก็ส่งมาได้นะฮะหรือใครที่ดูอยู่อ่ะยอมให้ปาปาตรวจสอบ นะเนี่ยของแท้นะโอเคเนาะอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ่ะคุดเฉียง อ่าคุดเฉียงฮะท่านผู้ชมฮะนะ ระวังนะระวังปาปาจะจัดโปรโมชั่นว่ามีคนคนสั่งเข้ามาเป็นเกือบสองสามร้อยเหรียญเลยใช่ไหม อ่าเนี่ยเดี๋ยวปาปาอาจจะโปรโมชั่นเร็วๆนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย ดูไว้นะฮะอ่ะเราถือโอกาสขออนุญาตเจ้าของกล่องกล่องนี้ เพื่อ ประกาศบอกครับสีเนี่ยท่านผู้ชมฮะคุดห้าบาทเก้าเหลี่ยมคุดผ่า คุดผ่าคุดเฉียงเนี่ย เตรียมนะฮะถ้าสภาพอย่างนี้ไม่ต้องใหม่เอี่ยมอ่องนะแต่ว่าไม่เป็นสนิมนะฮะไม่เป็นสนิมเนี่ยอย่างเงี้ยเตรียมมาปาปาว่าจะจัดโปรโมชั่นให้นะฮะนะเพราะว่ามีนักสะสมสั่งเข้ามานะสังเกตว่าทำไมปาปาไม่ค่อยจะมาทำคลิปอย่างนี้ปาปาอ่าแบบเนี้ยเหรียญแบบเนี้ยปาปาจะรอรอนักสะสมสั่งเข้ามาพอครบจำนวนปาปาก็จะทำ อี พี โปรโมชั่น นั่นถือว่าเจ้าของเหรียญเนี่ยอย่างน้อยๆก็ได้ขายเหรียญแพงกว่าเดิมสามบาทสองบาทสี่บาทใช่ไหม อ่ะก็รอนะรอนะสำหรับตระกูลคุด ห้าบาทของรัชกาลที่เก้านี่เป็นอีกเหรียญหนึ่งฮะที่ได้รับความนิยมก็เป็นเหรียญของอ่าหนึ่งบาทที่ลึกเช่นเดียวกันนะวาระที่สิบถ้าจำไม่ผิดฮะหนึ่งบาทโปรยข้าว โอเคนะใครที่มีนะ อย่างนี้ขายได้อยู่นะขายได้แต่ช่องประปาก็ขายได้หมดแล้วขอให้เป็นในสภาพเนี่ยนะขอให้อยู่กันในสภาพเนี้ยนี่ท่านผู้ชมหนึ่งบาทที่ลึกเช่นเดียวกันแต่เขาเป็นวาระย่อยๆนึกออกไหมฮะวาระย่อยๆแต่ช่องประปาก็ยังรับซื้อให้อยู่นะนะประปามาก็ไม่ใช่ว่าได้ได้ราคา ราคากำไรเกินหน้าเหรียญอะไรมากมายท่านผู้ชมนะทำไมถึงประปายังรับซื้ออยู่นะก็ประปาเห็นว่าก็ยังมีส่งอย่างนี้ให้ประปาบ้างเนี่ยนะเหรียญเด็ดส่งมาเหรียญไม่เด็ดประปาก็รับได้ประปาก็อยากรับช่วยฮะ นะก็ถือยังเป็นโอกาสที่เราได้ซื้อขายต่อกันนะเพียงแต่ประปาไม่ได้ทำคลิปบ่อยไม่ได้ทำคลิปบ่อยว่าประกาศรับซื้อเหรียญนั้นประกาศรับซื้อเหรียญนี้เพราะว่า ปอปาถือว่าปอปาสร้างช่องมาเพื่อซื้อขายเหรียญท่านผู้ชมฮะก็ประสบผลสำเร็จขึ้นมาเล็กน้อยตอนนี้ช่องปอปา หาเหรียญขายให้นักสะสมเนี่ยค่อนข้างจะ มีนักสะสมรู้จักช่องของปอปามาเรื่อยๆนะฉะนั้นก็
ไม่พอขายค่ะ
อืมท่านผู้ชมมาช่องของปอปานั้นยังขาดเหรียญอยู่นะแต่เพียงแต่ปอปายังไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปประกาศรับซื้อเหรียญโน้นเหรียญนี้บ่อยอ่าสักเท่าไหร่ไม่เป็นไรเนาะเวลาคือการตัดสินในวันหน้าก็ว่ากันไปดูช่องของปอปาฮะดูว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทท่านผู้ชมฮะเป็นไปได้เก็บรักษาให้ดีขอให้สภาพผิวเนี่ยออกมาสภาพนี้โอเคเนาะ บางวาระราคาเขาสูงกว่าวาระย่อยๆ
ถ้าสภาพนี้รับให้อีกหน่อยนึงนะคะ
อ่ะ สภาพนี้อ่าเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะจัดการเองนะฮะนะจัดการเองว่าป๋าก็จะไปดูตรวจสอบอีกครั้งทีหลังว่าเออเหรียญอย่างนี้ให้เขาขนาดนี้ขนาดนี้ได้ไหมอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะเนี่ยเจ้าเนี่ยก็เป็นสภาพเหรียญที่ใช้ได้เลยเดี๋ยวน้องแอดมินก็จัดการให้นะเนาะโอเคนะฮะปอปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของคลิปนี้แล้วฮะสำหรับใครที่มีเนี่ย
เพิ่มอีกนิดหน่อย ใช่ค่ะ
อ่ะนี่เนาะแบบเนี้ยรักษาเหรียญไว้อย่างของเจ้านี้นะครับไม่จำเป็นต้องน้ำเงาจับบุ๊บจับวับออกมาจากถุงจากกระสอบนะท่านผู้ชมแต่ถ้าหากท่านเจอแล้วก็เก็บรักษาไว้ดีเนาะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหรียญเขาสวยนะฮะเนี่ยนะ เมื่อไม่มีที่ติเนี่ยปอปาก็ไม่รู้จะติเพื่อลดราคาไปทำไมท่านผู้ชมฮะอย่างเงี้ย นะเราให้เราก็ให้โอเคนะฮะแต่ว่าถ้าเก็บรักษาไม่ดีพอมีที่ติเนี่ยเหมือนปอปารู้เราจะส่งออกให้นักสะสมนักสะสมก็ติเราอีกทีนึงนะขอลดราคาได้ไหมเหรียญอันนั้นอันนี้เป็นงี้นี่แหละท่านผู้ชมนะเนี่ยอย่างถ้าส่งมาอย่างเจ้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเอาตรงนี้เป็นหลักนะ ถ้าไม่มีที่ติจะให้ปอปาติเพื่อขอลดหย่อนราคาปอปาไม่ตินะฮะนะทำไปก็รู้อยู่แก่ใจตัวเอง นะปอปาคงไม่ทำเพราะทุกวันนี้ก็เดินทางทอดกฐินอยู่ใช่ไหม <laughs> ครับท่านผู้ชมปอปาอายุมากแล้วปอปาก็พยายามจะพาน้องๆเขาไปทำบุญนะช่วงนี้ช่วงหน้ากฐินที่ผ่านมาเนาะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยฮะเออสงสัยจะอะไรเออไปเต้นหน้าเวทีมั้ง <laughs> ครับปอปาเป็นคนสนุกสนานปอปาเป็นคนบ้านนอก ปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณยังรักในประเพณีไทยอยู่โอเคเนาะคลิปนี้ปอปาฝากขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญที่ส่งมาจากจังหวัดสกลนครเนาะเขาหน้าเขาหลังค่อยเอ่ยชื่อเอ่ยนามกันนะ อืมแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปาฮะอาจจะมีแพงบ้างถูกบ้างนะก็ประมาณนั้น ก็เนาะเราเราก็ลองลองเข้ามาดูใครที่เข้ามาใหม่ก็มาสอบถามราคาดูพอซื้อได้ก็ซื้อตรงนี้แพงอยู่นิดนึงก็หยุดไว้ก่อนนะเพราะปอปาจะรับมาสูงอะไรประมาณนั้นอ่ะโอเคเนาะปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ และน้องทีมงานขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ